สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นนาครอสให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มากดใน rank Supreme ตานี้ก็ขึ้น59ดาวนั่นเองนะครับผมก็มาเล่นนาครอสให้ท่านผู้ชมดูก็หลังปีใหม่มาก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเนาะเพราะว่า <laughs> อาจจะมีไปเที่ยวบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะฮะตอนนี้ก็ วันนี้ก็วันที่2ที่3กันแล้วนะฮะ จากวันที่อัพคลิปก็ไม่แน่ใจว่าจะอัพวันไหนนะครับแต่วันที่ผมอัดคลิปก็วันที่2ที่3นะครับผมใครไปเที่ยวไหนอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับนะวันนี้ก็มาเล่น rank ให้ท่านผู้ชมดูเริ่มปีใหม่คลิปนี้คลิปแรกเลยนะครับคลิปแรกของปีนี้ปี 2025 นะฮะวันนี้เราเจอเต่าเอ็กด้วย <laughs> เต่าเอ็กตัวปลอม <laughs> ดูชื่อเต่าเอ็กนะฮะแล้วก็เป็นวันเดอร์ป่านะฮะวันนี้ผมกดมากับ น้องเนตี้ นะครับก็คือ BS Cat 1 นั่นเองนะครับผม ก็คือเขาเอาโบบาลอนเขาบอกว่าอยาก test โบบาลอนว่ามันโหดหรือไม่โหดอะไรอย่างนี้ นะครับแต่ผมก็มาเล่นนาครอสเลยแล้วกันนะฮะใน rank นี้นะฮะแล้วก็ rune item พลังแฝงก็ตามนี้เลยนะครับผมใช้แบบนี้เลยนะครับใครจะใช้หรือไม่ใช้ก็ แล้วแต่เลยนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะฮะตุนมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่นคุ้มสุดๆเติมเกม RoV แบบคุ้มๆในราคาถูกสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและใน LINE ตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกมถูกเหมือนแจกมีแค่ที่นี่ที่เดียวเติมไวจัดเท่านั้นเติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ 24 ชั่วโมงใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบการันตีผู้ติดตาม 200,000 คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิป โอเค ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอน เล่นนาคอสในปี 2025 นั่นเองนะครับว่าเล่นยังไงแล้วก็ใกล้จะ re-rank แล้วเนาะอีกประมาณ 10 กว่าวันก็จะ re-rank แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็มาสอนก่อนที่จะ patch ใหม่จะมานะเผื่อใครอยากจะเอาไว้เล่นแบบสนุกๆนะเดี๋ยว patch ใหม่มาผมก็จะมาสอนวิธีเดินเกมแต่ไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรมากมายนะฮะผมคิดว่านะ เริ่มแรกนะครับผมก็จะฟาร์มเป็นตัวนี้ก่อน
次元モンスターと
นี่ตัวนี้เลย
俺たちの次元の力の源は同じなの。
มังกรเล็กเขาเรียกว่าอะไรปูเล็กหรืออะไรไม่รู้ว่าไอตัวเนี้ย
何がわからない。
ก็มาฟาร์มก่อนสามารถ tag กับ offlane หรือว่า tag กับ carry ก็ได้ถ้าสมมติว่าฝั่งนี้มันอยู่กับ carry หรือว่า offlane นะฮะ
行け、
ก็สามารถ tag ได้นะฮะไม่มีปัญหานะครับหรือว่าเขาจะลาดไปหรือว่าจะอะไรได้หมดนั่นเองนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่า
アリス。
off เราได้ tag กับเราก็จะได้เวลเร็วกว่า ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผมแล้วทีนี้เราฟาร์ม creep ตัวที่2ปุ๊บเราก็เวล2เนาะ แล้วเราก็มาตี buff ฟ้านะฮะตอนนี้ผมลากเข้าพุ่มนะครับเพราะว่ามันเป็นแกลกเนาะเดี๋ยวมันมาดึงทำให้เราฟาร์มช้าไปอีก เราก็จะลืมบอกอย่างหนึ่งก็ตอนนี้ฝั่งเราเป็นโตโรอาญาด้วยนะฮะโตโรอาญา เขาไม่ได้เล่นโตโรเขาไม่ได้เล่นนาคอสอาญานะฮะ <coughs> ผมคิดว่าผมเล่นกับเพื่อนเนี่ยแล้วผมเล่นนาคอสอาญาแล้วผมรู้สึกว่าตัวเองรับภาระหนักเกิน คือถ้าเราตายเนี่ยทีมแม่งแทบจะแพ้เลยนะฮะประมาณนี้ ก็เลยแบบเอาโตโรอาญามาก็ค่อนข้างดี
こんな数の次元モンスターを片付けられない。
นิดนึงนะฮะ <laughs> ค่อนข้างดีนิดนึงนะครับไปเลยลุยกันเลยลุยกันเลย โอเคแล้วก็ฟาร์มเลสกันไปนะฮะตอนนี้เลเวล4พอดีถึงจะฟาร์มไม่ครบกองเอ้ยยังมีเหลือคิดตัวนึง นะฮะเดี๋ยวแก๊กแหลมๆปุ๊บผมจัดเลยนะฮะแก๊กแหลมๆผมจัดเลยแอบไว้ ไม่รู้มันรู้หรือเปล่าว่าผมอยู่ตรงนี้อ่ะ ไปแอบไว้ให้แอบไว้ เฮ้ยมันเห็นผมแล้วนั่นน่ะฮายาเอาแก๊กเดินขึ้นมาเหนือน้ำเอาเหนือน้ำโดน งัดสองทีมา เรียบร้อยตายมาอายาเอ็กคิวด้วยบอกไว้ก่อน อายาเอ็กคิวด้วยอย่างนี้ได้มังกรฟรีนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันไม่เห็นผมหรือว่ายังไงนะอุ๊ยมาหลอด นะมาหลอดอุ้ยแต่มีวันเดอร์ว่ะ อย่างนี้ซวยไหมเนี่ยผมโฟกัสมังกรก่อนนะ เพราะอย่างน้อยแพ้ fight ก็อย่างน้อยก็ได้มังกรผมโฟกัสมังกร ชึบอันแน่ผมสวนเลย โอเคฮายาเตะอันติลัมไม่เนาะ เฮ้ยเกือบโดนโอเคก็มา 2-0 แล้วนะฮะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปนาครอสนะฮะเหมือนเดิมนะครับผม ปีใหม่นี้ไม่ใช่ปีใหม่นี้ ปี2025 นี้ก็ ขอให้ผมทำคลิปแบบดีๆมาแล้วกัน <laughs> แต่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ ผมเรียนปี4แล้วเนาะแล้วก็ปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วแล้วก็เทอม2ของปีนี้แล้วนะฮะ งานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะในการทำคลิปลงนะฮะไม่ใช่ในการเรียนนะฮะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีเวลาว่างเอา <laughs> ในการทำคลิปแต่ว่า เป็นกำลังใจในการทำคลิปลงผมด้วยนะ <laughs> โอเคเนาะประมาณนี้โอเคมาเดี๋ยวผมก็เวทเลสต่อเอ้ยเจอวันเดอร์นะ แต่ผมเล่นเชิงมันได้อยู่นะ ตีสู้ได้เลยนะ ปึ๊บปึ๊บอุ๊ยกดตีไม่ทันไม่เป็นไรได้อยู่ งัด
みんなやっちまえ。
อุ๊ย โอ้แล้วมันฟิกปาดโอ้โดนมาหลอกฟิกปาดว่ะ ไม่เป็นไรได้อยู่ซิกแซกอยู่โอเคมาใหม่นะมาใหม่อย่างนี้เราเสียฟ้านะ เมื่อกี้ผมกะว่าแบบผมจะไม่ตายนะแต่ก็ตายว่ะ 2-0 มาง่ายเกมนำบอกเลยว่า meta นี้ patch ใหม่ค่อนข้างที่จะ work นะครับผมค่อนข้างจะดีนะสำหรับนาครอสนี่เดี๋ยวนี้เล่นได้ทุก patch นะไม่เหมือนสมัยก่อนถ้าท่านผู้ชมจำสมัยก่อนได้ที่ผมเล่นนาครอสแบบหยิบนาครอสมาปุ๊บโดนดาบปั๊บอะไรอย่างเงี้ยแบบตัวกากตัวกากอะไรอย่างเงี้ยจำได้ปะแบบตั้งแต่สมัยแบบ 3-4 ปีที่แล้วเลยมั้ง <laughs> แต่ว่าสมัยนี้แบบนาครอสเป็นตัว top tier มากเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโว้ สมัยนี้นาครอสตัว top tier มากนะ เดี๋ยวจะมีตัว top tier อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะเล่นมากๆแรมครับแรม HOK แต่ว่ามันมาชื่อไอ เบลโลเบลเลอร์อะไรไม่รู้ว่าผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมน่าจะได้เห็นข่าว นี่ตีคนเลยนะ อุ้ยไม่ได้คิวว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตีคนไปเลยมันไม่มีดงมีโดดด้วยไงเมื่อกี้ เป็นมาหลอด offlane ด้วย เห็นไหมบอกเลยว่า rune นี้ก็เป็น rune ที่ Rampage สงสัย Rampage มาก็จริงนะแต่ว่า เป็น Rampage ที่รู้สึกว่ามันคลิบ่อยนะเนี่ย
あの女二人は
<laughs> มันคลิบ่อยนะฮะ
こんな数の次元モンスターは片付けられない。
ทำไปเล่นไปอย่างนี้ผมได้นะ กาดิซีฮะงัดตี โอเคโอ้แลกๆกันไปนะฮะหมายถึงว่า ผัดกันรับป้อมเฮ้ยดึงไหมไม่โดน ตามสูตร ผมกลับมาดูดเลือดต่อ เฮ้ยอย่างนี้โดนนะน่ะเรียบร้อยตายซะ ปล่อยเลยฮะอย่างนี้ <laughs> โอเค แล้วก็ผมอยากจะถามท่านผู้ชมนะเฮ้ย อย่างนี้โดนโอ้ยมันเร็วอ่ะ ฮึบ โอ้ต้องไปกันบนผมอยากจะถามท่านผู้ชมนะครับว่าท่านผู้ชมอยากเห็นผมเล่นพวกป่าตัวอื่นไหมหรือว่าแบบอยากให้เอ้ยพี่ผมอยากดูแต่นาครอสแหละผมอยากดูแต่นาครอสผม ไม่อย่างงู้นอย่างนี้หรอกอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ผมดูนาครอสเดียวพี่ไม่ต้องเล่นป่าตัวอื่นหรอกอะไรอย่างนี้จริงๆผมอยากเล่นป่าตัวอื่นแล้วก็ เล่นในแรงสูงๆให้ท่านผู้ชมดูด้วยว่าป่าตัวนี้ตัวนี้เล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าผมเล่นแต่นาครอสเป็นอย่างเดียวนะ
どこの星かの次元
<laughs> ผมก็เล่นตัวอื่นเป็นนะผมทำไปเล่นไว้หลบฟึบอ้าว ปาบนี่ไงเรียบร้อยขี้ไป ครับผมก็เล่นตัวอื่นเป็นเหมือนกันไม่ใช่โหดแต่นาครอสนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครอยากเห็นผมเล่นตัวอื่นอยากให้สอนเล่นตัวอะไรที่เป็นตำแหน่ง jungle นะแต่ว่าผมเล่นตำแหน่งผมเล่นตำแหน่งอื่นไม่ค่อยเก่งนะฮะเล่นได้ตำแหน่งเดียวนะครับตำแหน่ง jungle อาจจะมี offlane บ้างประปรายนะฮะ
みんなやっちまえ。
นี่ไง double kill อาจจะมี offlane บ้างประปรายแต่ว่า ผมก็ เขาเรียกว่าไม่ได้โหดเท่ากับ offlane โดยธรรมชาตินะครับผมนี่หลบตึงๆประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ส่วนใหญ่เล่นเป็น jungle นะฮะอยากให้ผมสอนเล่นตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์มากันได้นะฮะเดี๋ยวจะทำออกมาให้นะนั่นเองนะครับผมใน rank แบบ
余裕だ。
สูงๆนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ อยากเห็นแบบ rank สูงขนาดไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะผมอาจจะไต่ไปให้นะฮะถ้าแบบว่ามีคนดูมีคนอะไร มีคนอยากดูจริงๆอ่ะสักหนึ่งคนอ่ะแบบมีพี่ผมอยากดูพี่ผมอยากดูพี่เล่น100 ดาวนะคอ100 ดาวไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถแบบมา คอมเมนต์บอกได้นะฮะนี่ไงเอ้ยอายาคิวอ่ะ
みんなやっちまえ。
ตี 14ไหวนะ13ไหวนะ เฮ้ยโอ้โหป้อมแตกเฮ้ยอายาเก็บหมดอายาคอสคิวโอ้โหไม่ก็ อายาแม่งคอสคิวว่ะอายาแม่งแย่งซีนผมทำ damage อย่างเยอะนะแต่อาญาเขาเอ็กคิวมานะอาญาเป็นอาญากลางนะครับไม่ใช่ roam นะฮะก็เป็นเรื่องธรรมดาเอ้ย โดนดึงว่ะ ก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ลองคอมเมนต์มากันได้นะ rank ของสูง rank ของสูงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าซีซั่นนี้น่าจะไม่ถึง100ดาวนะครับผมน่าจะเอาไว้เป็นซีซั่นหน้าอะไรอย่างงี้ เพราะว่าซีซั่นนี้มันเหลือแค่10กว่าวันเองเนาะแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไต่ rank ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากเห็น100ดาวผมไปได้นะครับผม ไม่เกินใจอยู่แล้วเนาะประมาณนี้ โอเคมาเราเอาบูเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ถ้ามันมาเคลียร์กลางโอ้มันไม่มาวะถ้ามาตีป้อมเมื่อกี้ผมใส่ได้เลยนะ ไปครับ บัฟเบิบ เอาให้หมด
行け、アレス。
ดาร์คสเลยงดาร์คสเลเยอร์
俺たちの次元の力の源は俺の力にふさわしい。
โอเค สวย เอาอย่างงี้แก๊กโดนนะฟิกเกอร์เดี๋ยว อ้าวไม่ฟิกตายอย่างงี้เพื่อนใส่ให้ผมเอาเลย หลบไปข้างหลัง เรียบร้อยตุย เดี๋ยวผมฆ่าวันเดอร์ได้แค่12 บาทเหรอ เกินไปว่ะอย่างนี้จบเลยวะเนี่ย
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられない。
โอเคมา ไปกันต่อไปกันต่อ นี่น่าจะได้ป้อมบนนะคิดว่า
アレス、余裕だ。
เฮ้ย เรียบร้อยตาย เนี่ยครับกล้าเล่นกล้าเล่นเงินนำกล้าเล่นนะฮะเงินนำ เฮ้ยเพื่อนจะเล่นวะ เพื่อนจะเล่น ตีป้อมได้แค่นี้ทีเดียววิฮายาเตะไม่ตายผมมี
どこにかしこも次元の力の匂いが。アレス、
skill อีก วิฟิกเกอร์
みんなやっちまえ。
เฮ้ยผมว่ามาหลอกฟิกปาดต่อนั่นไงกูว่าเลยโดนฟิกปาดตาย2รอบแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยโบบาลอน โบบาลอน โบบาลอนโอ้โห ตัวแม่งเบาชิบหายนี่ของแม่ง เกมนำด้วยนะของแม่งจะตรงจะตันแล้วเนี่ย <laughs> อะไรกันเนี่ยโอเคครับผมมาใหม่ครับผมเมื่อกี้โดนมาหลอกฟิกปาดไป
すべて俺がいた。
แต่เกมเราค่อนข้างนำอยู่ ไปกันต่อ <coughs> มาหลอดอยู่ข้างบนคนเดียวโดนนะอย่างนี้โดนนะ
来るのを感じる。
อย่างนี้โดนหรือเปล่าอย่างนี้โดนหรือเปล่า แต่มันมีโดดวะ ไม่โดนไม่โดน โอเค สวยฮะ อย่างนี้มังกรก็ได้นะ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
ต่อไปเราก็จะออกเป็นดาบแดงนะฮะ
そもそも無理な話。
คือเวลาผมเล่นนาคอสผมชอบเล่น full damage นะครับผม
俺の力にふさわしい。
full damage นะ วันเดอร์อย่างนี้โดนนะเนี่ย อุ้ย 2,500 ถ้ามันตีสวนผมก็จะเจ็บไง โอ้โหแล้วเพื่อนได้คิวละโอเค ผมไปเดียว 2,500 เมื่อกี้ถ้าติดโอมิอาร์มด้วยน่าจะ 3,000 กว่าเลยมั้งนั่นน่ะ <laughs> แรงมากนะฮะรูนี้ลองไปใช้กันได้นะครับผม บอกเลยอุ๊ยเพื่อนเข้าให้
あの女二人は
ผมเข้าตามปรับอุ๊ย
こんな
อายา EQ ไปคู่โอ้อายาแม่งสวยจัด เฮ้ยเพื่อนแม็กให้ผมเอาจัดนี่ไงผมเอาด้วยผมเอาด้วย อึ๊บตายเรียบร้อย ผมหนีอาญาด้วย ผมปล่อยด้วย อาญามันออกได้ โอ้ติดอมตะด้วย ก็อย่างนี้ผมว่าจบแล้วเนี่ย ไม่น่ารอด จบแล้วเหลือวันเดอร์ตัวเดียว นี่ไงผมรอวันเดอร์ ulti ก่อนนะครับผมค่อยเข้า ไม่งั้นก็อาจจะไปตายฟงตายฟรีอะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับนาคอสปี 2025 นะฮะ ก็มาเกมแรกกันเลยนะฮะสำหรับปี 2025 นะฮะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าได้แนวทางจากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนาครอสนี่ดูชื่อ rank นี่พราวนาครอสนะฮะ <laughs> เฮ้ยเราได้ MVP ด้วย โอเคนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายผม